สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวรูด งวดประจำวันที่ 31 กรกฎาคม 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของวันที่ 30 นะครับผม สำหรับวันที่ 30 นะครับผมแอดมินให้รูดอยู่ที่ 6 นะครับผม สำหรับ 6 นะครับผม ก็มา 36 นะครับผมในรอบเฉพาะกิจนะครับผม ก็มารอบเดียวนะครับผมก็มาตัวเน้นอยู่นะครับผมสำหรับ 6 นะครับผม 3 ตัวนะครับผม 836 แอดมินได้ 864 นะครับผมก็ผิดไปแต้มเดียวนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 31 นะครับผม แอดมินให้รูดอยู่ที่ 4 นะครับผม สำหรับ 4 นะครับผมก็จะมี 40 41 42 43 44 45 46 47 48 และก็ 49 นะครับผม สำหรับตัวที่แอดมินชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผมก็จะมี 41 42 43 46 47 และก็ 49 นะครับผม ถ้า FC พี่น้องชอบก็ตามนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือก ให้กับ FC พี่น้องนะครับผมเอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผมก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผม สำหรับ 4 นะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผมก็จะมี 541 642 046 และก็ 149 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆ ปังๆ นะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ